ไปไงเศรษฐีนี
จันจวงจันจวงแล้วไม่ใช่น้องพุ่มพวงคือจันจวงเอ๊ะ
ผู้ชายค่ะ
ทำไม
คุณผู้ชายมีกิ๊ก
คุณผู้ชายมีกิ๊ก
ค่ะ
ก็ อีแจง
ค่ะ
คุณผู้ชายมีกิ๊กเหรอ
ถูกต้อง
มีกิ๊กจริงๆเหรอ
จริงๆค่ะ
อีแจง กิ๊กคืออะไรวะ
อ้าว
นี่เลยนางเมียน้อย แต่งเนื้อแต่งตัวบ่งบอกถึงความสะทุนมาก
ใช่
มึงใส่มาได้ยังไงกระโปรงลาย
โอ้โห
โอ้ยอีควาย
อีควาย
ควายแท้ๆควายจริงๆมันนะ
ควายแท้ๆควายจริงๆมึงอีกนั่นแหละ
คุยแล้ว
ทุกทีเลยพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เวลาขึ้นอ่ะก็ต้องให้หนูยกขึ้น เวลาลงอ่ะต้องให้กูยกลงอีก
มันเป็นหน้าที่ไงหน้าที่เอาเขาขึ้นก่อน เราต้องช่วยเหลือกัน
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็เท่านั้นเอง
ฮะ
มึงไม่เสียวมั่งเลยเหรอ
มีเสียวด้วยเหรอ
อ้าวเวลาก็ถือมีดวิ่งมาแทงมึงมึงไม่เสียวเลยเหรอ มันต้องมีเสียวหน่อยดิ
ใช่
เอาโอเค
มันจะได้สมบทบาท
เห็นไม่เสียว
มึงอย่าอยู่เลยมึงตายถึงยังไม่น้อย
โอ้ย โอ้ย ฟรีคิกฟรีคิก
ฟรีคิกพ่อมึงเหรอ
ควิกลี่
เดี๋ยวหายไม่แต่ควิกลี่
สมัยก่อนอยู่กับดูดอกกระโดน
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนี้มาอยู่กับดอกกระโดนฟีเวอร์
อ๋อเหรอ
เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว
เอาผ่าตัดแล้วเหรอ
ผ่าแล้วเรียบร้อย
จริงอ่ะ
ใช่
อันนี้ผ่ามาเหรอ
นี่ของปลอม
พอแล้ว พอ แกกูให้มึงหยุด
กูอยู่แล้ว
กูบอกให้มึง เอาไอ้เหี้ยนี่ยังบีบไม่หยุดอีก
แล้ว
เป็นผู้หญิง
ใช้เงินผ่าเท่าไหร่
ทั้งหมดเหรอคะ ข้างบนกับข้างล่างนี่170,000ยังไม่รวมเม็ดต่างหาก
ไม่ไรวะ
เม็ดละมุด
เหรอ
อะไรคะ
อยากจะรู้ว่าไปผ่าที่ไหนมาสวยขนาดนี้
ข้างนี้ผ่าโรงพยาบาลยันฮีอีกข้างนี้ผ่าโรงพยาบาลบางมด
เอาทำไมผ่าสองโรงพยาบาล
พอดีกูเล่นแชร์ไว้สองมือมันเปียได้ทีละมือกูเลยผ่าทีละข้าง
อ้าว ถามจริงๆมึงเอาเงินที่ไหนมาผ่า
ข้างนี้กู้อีออน อีกข้างนี้กู้อีซี่บายเม็ดตรงกลางกูรูดบัตรโอเคแคปิตอล
ไข่เงินกู้
จิ๋มเงินผ่อน
ร่วมชาติ
อยากอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
อะไร
เดี๋ยว เมื่อกี้จำกทมันได้ป่ะ
กท กูจำได้
กทอะไรวะ
กระเทย
เล่อีเล่อีเล่เล่อีเล่อีเล่อี อันแน่ ตาเอ
เฮ้ยเล่นซ่อนหาเล่นซ่อนหากี่เล่น
ที่ไหน
ไม่เจอกันนานหวีเป๋เลยนะ
เฮ้ย หวีเป๋ที่ไหนที่มหาอินเทนเกาหลี
โกรน นะพูดด้วยอย่ามาทำแลบลิ้นหลอกอีก
นะ
เดี๋ยวก็หยิก
เฮ้ย
บอกเฮียฮงด้วย
ทำไมเหรอ
ขอข้าวต้มถ้วย
เอามาทำอะไรข้าวต้ม
ได้กินปลาเค็ม
เฮ้ย
เฮียฮงครับ
อะไร
ข้าวต้มไม่เอาแล้ว
ทำไมเหรอ
ขอเป็นข้าวสวย
เอามาทำอะไรข้าวสวย
ได้กินปลาช่อนแดดเดียว
น่ารักน่ารักเด็กน่ารัก
น่ารัก
คนเด็กมันน่ารักกันอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
เพราะว่า
อะไร
อะไร
จิ๋ว
อะไรอ่ะ
อย่า
ฮะ
อย่า
อย่าทำกูนะ
อย่าหยุดนะหยุดกูตบนะมึงไอ้เหี้ย
นี่ลูกเหรอลูกเหรอ
ลูก
รักลูกหรือเปล่า
รักสิคะ
รักก็ทำไง
หอมแก้ม มึงรู้ไหมลูก
ไปด้วย ทุเรศฮะ
น่าเกลียด